Let go, let go of everything.
กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ อยู่กับผมดีเจวิวคนเดิมเพิ่มเติมไม่มีอะไรนะครับ อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับว่าวันนี้ผมก็อยู่กับคนในกลุ่มนะครับหนึ่งคนนะครับ ซึ่งเขาเป็นใครไม่รู้นะ คนในกลุ่มนะครับ ก็เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็ ก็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 คลิปที่แล้วนะครับ โอ้โหเจอ อะไรฆ่าไม่รู้เร็ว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 นายมาเนี่ยสิอ้าว นายมาเนี่ยเออนายนายมาเนี่ยมาเนี่ย เข้าไปเนี่ย ปั๊บนายเข้ายังเร็ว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  รออยู่ นายยังไม่เข้าเร็ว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  อ้าวนายอยู่ไหนวะ จะบอกนะ ว่านายหานายไม่เจอ อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่นนี่ไง นี่มี วี พี เข้ามาด้วย ไม่รู้ว่านี่ไงเดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมกำลังจะบอกว่า โอ้มันวิ่งมาทำไมนะ ไปไหนแล้ววะเอ๊ะเอ๊ะไวๆจัง กูอยู่ข้างบนเนี่ยไม่กลัวฆ่าเลย ไม่กลัวโดนฆ่า เนี่ยมาเนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ย โอ้โหโอ้โห โห วี ไอ พี โหด วี ไอ พี โหด เร็วเร็วเร็วตามมาเอาเอาอยู่ไหนวะ ระวังโดน วี ไอ พี ฆ่านะมึงนั่นไงนั่นไง กูว่าแล้วกูว่าแล้วนั่นไง เดี๋ยวขอสปาสัตว์แป๊บนึง ก่อน วี ไอ พี จะมาหาเราก่อน วี ไอ พี จะมาหาเรานั่นไง กูว่าแล้วต้องตาย ไอ้เหี้ยมาซะ บอกแล้วอย่าแยกกับกู อ๋อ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 อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหายมันหาย มันหายว่ะมันหายว่ะ .go .th นี่ไง เห็นรู้ว่าเอาอยู่นี่นะมึง อ๋ออ่ะ อาจจะมีใครเพิ่มเข้ามาไหมเนี่ย ถามถามกลุ่มอะไรเหรอ นี่นะครับในกลุ่มเนี่ยกลุ่มเนี้ยกลุ่มอะไรวะ วิชาวิชา เฮ้ย เฮ้ยนายนายมองนายมอง อะไรคือโอเคโอเค หนึ่งครับเดี๋ยวผมขอแชร์รูปแป๊บหนึ่ง แชร์นะครับแชร์
ข้างซ้ายแต่ที่ไหนได้หัวใจฉันนั้นอยู่ข้าง
นิดนึงแล้วครับไม่แชร์แล้วครับ อ่าทันพอดีนะครับทันพอดี
สักวันหนึ่งนั้นจะพาเธอไปกราบ
ให้คนตีนอ่ะ
นางฟ้าที่อยู่สูงใช่ไหมฉันเป็นคนธรรมดาที่อยู่สูงตรงไหนแต่ฉันคือคนที่รักและหมดหัวใจจะให้ตื้อแค่ไหนก็ยังจะหวังรักเธอ
นี่นะครับอ่าอ่าขาดกางเกงครับขาดกางเกง เฮ้ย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 นายนาย นายอยู่ไหนเฮ้ยนาย เฮ้ยเห็นกูเปล่า เฮ้ยเฮ้ย เร็วๆนาย นายมันนายมันจะตายแล้วเนี่ย นายนายมานี่มานี่ ก็บอกให้มันมานี่ไง มานี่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 ไอ้เหี้ยโอ้โห หาของอยู่ได้ แล้วก็โดนตุยหลังมานี่มานี่มานี่มา เจอแล้วก็เจอแล้วมานี่มานี่ โอ้ยมึงยืนสูงหาเพื่ออะไร โอ้จะยืนอะไรอีก เร็วๆเดี๋ยวโดนฆ่านะมึงมานี่มานี่มานี่ มานี่เอ๊ะ ก็พาไปลุย พี วี พี สักหน่อย เจอแล้วอ่ะคนหนึ่ง โอ้หากล่องมานั่นแหละ เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย นายนายนาย นายนายนาย นายนายได้ไม้แล้วอ่ะ นายออกมา เจอละ เจอเจอเป้าหมายแล้ว เจอเป้าหมายแล้ว
จะไม่เป็นคอยมองเธอคือทั้งชีวิตและคนเดียวที่ฉันรอกันมานานตั้งแต่เมื่อวานก็นานแล้วเห็นกันมากี่ปีโอ้แม่คนดีเธอยังคงงามเนาะ เธอยังคงสวยใสและยังคงรักหมดใจคือเธอคนนี้แหละใช่สวยงามน่ารักบาดใจใช่ไหมที่เป็นนางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่าง
อุ๊ย ตายแล้วบอกบอกแม่งก่อน
จะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะยังได้เธออยู่ไหมก็ตั้งแต่เธออยู่ไกล